สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหน่วยล่างนะครับใช้หลักร้อยหลักร้อยนะครับสิบบนนะครับสิบล่างหน่วยล่างนะครับหลักร้อยหลักร้อยสิบบนสิบล่างหน่วยล่างนะครับตรงนี้นะครับบวกกันนะใช้หลักร้อยหลักร้อยสิบบนสิบล่างหน่วยล่างนะครับก็จะเป็นเก้า หนึ่งเป็นสิบนะครับก็คือศูนย์เหลือเลขเก้าตัวเดียวนะครับเก้าตัวนี้บวกสี่คงที่นะครับเก้าบวกสี่ก็จะเป็นสิบสามนะครับ แล้วก็สามตัวนี้บวกห้าก็จะเป็นแปดนะครับตัวแรกนะครับบวกสี่คงที่ก็จะเป็นสามตัวที่สองบวกห้าคงที่ก็จะเป็นแปดนะครับนะก็จะเป็นเก้า สาม แปดมาที่ห้า เก้า สาม แปด ดับอยู่ สามสิบธันวาหก หก สอง หก หนึ่งดับมาที่เก้า สอง หก หนึ่งดับอยู่ สิบเจ็ดมกราคมหก เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ดับตรงนี้หนึ่งแถวแรกหลุดห้าและศูนย์ดับอยู่นะครับหนึ่งกุมภาสอง หก หนึ่งดับมาที่เก้า สอง หก หนึ่งดับอยู่ สิบหกกุมภาห้า เก้า สี่ดับมาที่สาม ห้า เก้า สี่ดับอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของสิบหกมีนาครับผมนะก็จะเป็นแปด สอง เจ็ดนะครับแปดหลุดเป็นครั้งที่สองนะครับสองและเจ็ดดับอยู่นะครับหนึ่งเมษาเอ่อหนึ่งเมษานะครับเก้า สาม แปดดับมาที่ศูนย์ เก้า สาม แปดดับอยู่ สิบหกเมษาห้า เก้า สี่นะครับแถวที่สองหลุดหนึ่งครั้งนะครับนะ ห้าและสี่ดับอยู่นะครับสองพฤษภาห้า เก้า สี่นะครับมาที่เจ็ด ห้า เก้า สี่ดับอยู่ สิบหกพฤษภาหนึ่ง ห้า ศูนย์นะครับศูนย์ตัวนี้แถวที่สามหลุดหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งและห้าดับอยู่ หนึ่งมิถุนาครับผมหนึ่งมิถุนาเจ็ด หนึ่ง หกมาที่สอง เจ็ด หนึ่ง หก ดับอยู่นะครับ สิบหกมิถุนาห้า เก้า สี่นะครับมาที่หนึ่ง ห้า เก้า สี่ ดับอยู่ หนึ่งกรกฎาคมสี่ แปด สามดับมาที่เก้านะครับสี่ แปด สาม ดับอยู่แล้วก็สิบหกกรกฎาคมเจ็ด หนึ่ง หกนะครับตรงนี้หนึ่งหลุดนะครับแถวที่สองหลุดไปสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งนะครับรวมไปเลยนะครับเจ็ดและหก ดับอยู่นะครับวันที่สิบหกกรกฎาคมสิบหกกรกฎาคมแล้วก็หนึ่งสิงหาสองและหนึ่ง ดับอยู่นะครับนะตรงนี้หกหลุดนะแล้วก็สิบหกสิงหาสี่ แปด สามนะครับ แถวที่สามนะแถวที่สองหลุดติดต่อกันเลยนะครับสี่และสาม ดับอยู่นะครับผมนะแล้วก็หนึ่งกันยานะครับผมนะ สอง หก หนึ่งดับมาที่สี่ สอง หก หนึ่ง ดับอยู่แล้วก็สิบหกกันยา ห้า เก้า สี่ดับมาที่เจ็ด ห้า เก้า สี่ ดับอยู่นะครับ และก็ในส่วนของหนึ่งตุลาสอง แปด สอง เจ็ดดับมาที่เก้า แปด สอง เจ็ด ดับอยู่แล้วก็สิบหกตุลาสอง หก หนึ่งดับมาที่ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ดับอยู่หนึ่งพฤศจิกายนครับสี่ แปด สามดับมาที่สอง สี่ แปด สาม ดับอยู่แล้วก็สิบหกพฤศจิกายนตรงนี้แถวที่สองหลุดไปสองครั้งนะครับ เก้าและสาม ดับอยู่มาที่แปดตรงนี้แล้วก็หนึ่งธันวาครับเจ็ด หนึ่ง หกนะครับก็ลองพิจารณาดูตัวเลขนะครับว่า จะดับอยู่หรือเปล่าสำหรับแถวแรกกับแถวที่สองหลุดแค่ครั้งละสองครั้งนะครับแถวที่เอ้ยแถวหนึ่งกับแถวที่สามหลุดครั้งละสองครั้งนะครับ สองครั้งเท่านั้นแถวหนึ่งหลุดสองครั้งแถวสองหลุดสองครั้งนะครับแถวเอ้ยแถวที่สามหลุดสองครั้งแถวที่สองนะครับหลุดห้า เออหลุดสี่ครั้งนะครับนะก็ลองพิจารณาหรือว่าไม่ชอบสูตรนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับนะก็ผมเอามา นำเสนอว่าชื่นชอบหรือเปล่านะครับ คลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับก็อย่าไปคิดมากนะครับผมนะก็ดูผ่านๆนะครับหรือว่าถ้าชอบตัวเลขก็นำไปใช้ได้คลิปนี้เป็นแค่แนวทางอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ